อุ๊ยเขินเลยโตโน่ถามณิชาแบบนี้หลังมานอนเล่นที่บ้าน เล่นเอาแฟนๆแห่ตอบแทนแถมแต่ละคำตอบก็พาเขินสุดๆเมื่อนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินควงหวานใจณิชา ณัฐนิชาที่ว่างจากการถ่ายละครแล้วเดินทางกลับบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นด้วยกันพร้อมกับคุณแม่น้อย สุดลมโชยและต้องตาน้องสาวเพื่อไปเป็นกำลังใจเชียร์เจ้าตัวลงสนามแข่งขันฟุตบอล ให้กับสโมสรขอนแก่น FC ทีมในไทยลีก 3 โดยโตโน่ได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแนะนำคนในบ้านที่มารวมตัวกันพร้อมหน้าเริ่มจาก น้องเขย หลาน เพื่อนน้องสาว น้องสาว คุณแม่กับหลานตัวน้อยสมาชิกใหม่ต่อด้วยน้องสาวอีกคนนึงแล้วก็คุณป้าอีกสองท่าน ก่อนจะแพลนกล้องไปที่นิชาที่นั่งอยู่บนโซฟาพร้อมกับพูดแซวขำๆว่าส่วนคุณเป็นใครมาอยู่บ้านผม ฮะคุณเป็นใครจากนั้นฝ่ายหญิงได้ยิ้มตอบกลับแบบเขินๆว่าฉันเป็นเพื่อนต้องตา ด้านชาวเน็ตแห่แซวเพียบเช่นเป็นคู่ชีวิตของคุณคนสุดท้ายแฟนคนถ่ายไหมนะ แฟนคุณไงคะไว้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 ว่าที่แม่ของลูกครับแปมอยากนับยาตะกะเขาแบบไหนล่ะคะและอื่นๆ